สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ป้าแปลงผักกับลุงช่างนะคะ FC ก็ นะคะเป็นกำลังใจให้กับลุงช่างกับป้าแปลงผัก นะคะ FC เราก็นะเป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแม่นกด้วยนะคะฝากกันสนับสนุนสินค้านะคะสินค้าของลุงป้าด้วยนะคะเพราะว่าโปรตัวนี้เป็นโปร ช่วยเหลือแม่นกนะคะก็อย่างน้อยนะคะเราก็ทำความดีนะคะแม่นกช่วยเราเยอะ ยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยผ้าห่มเป็นร้อยๆผืนเนี่ยแม่นกก็บริจาค คือคนเรานะเอาตรงๆนะคะ FC คนเราไม่คาดคิดหรอกนะว่าตัวเองเนี่ยจะเกิดอาการเจ็บป่วยบางคนเนี่ยเดินไปเดินมา ชักกระตุกก็มีนะคะ FC เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตของเราเป็นอะไรบางทีเนี่ยเราไปตรวจที่โรงพยาบาลเราตรวจร่างกายเนี่ยเราตรวจไปตรวจมาเราไม่มีอะไรนะคะ FC แต่ทำไมเป็นไปได้ล่ะเห็นไหมคะ FC หลายๆคนที่เกิด เขาเรียกว่าเกิดป่วยฉับพลันน่ะ เห็นไหม คนเนี่ยนอนอยู่เฉยๆทำงานหนักๆร้อนมากอากาศร้อนมากไหลตาย FC เคยเห็นไหมส่วนมากเนี่ยนะคะจะเป็นภาคอีสานจะไหลตายเยอะนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหม1อากาศร้อน2ทำไร่ทำนากลับมาบ้านมาพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะแล้วเวลาเราไปนอนเนี่ยอาจจะแบบขาดอากาศหายใจอ่ะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันอะไรประมาณนี้ก็เลยเป็นไหลตายนะคะ FC ก็คือไม่ได้มีโรคอะไรเลย นะคะก็เหมือนอย่างแม่นกเนี่ย แกป่วย แกไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่หนึ่งแม่นกกับนางฟ้าจะลักษณะเดียวกัน นางฟ้าเนี่ยทุ่มเททุกอย่าง สงสารคนนั้นสงสารคนนี้สงสารยูทูบเบอร์ตรงนั้นสงสารยูทูบเบอร์คนนี้โอ้ยอยากให้เขาเนี่ยนะได้มีร้านเป็นของตัวเองอยากให้เขาเนี่ย มีกิจการเป็นของตัวเองเขาจะได้ เกิดชาติหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ภายภาคหน้าน่ะเผื่อภายภาคหน้าเนี่ยสมมุติว่าแม่นกแก่ตัวไปแล้วสามารถที่จะพึ่งพาได้เขาก็เลยแบบนะ ถามว่าแม่นกเนี่ยจะเรียกร้องบุญคุณกลับคืนไม่อ่ะเขาไม่ได้เรียกร้องหรอกแต่บังเอิญน่ะ คือฝากผีฝากไข้อะประมาณว่าอย่างนั้นดีกว่าเนาะ ฝากผีฝากไข้คนอายุมากอ่ะ FC คิดดูนะเขาจะไปใช้เงินอะไรมากมายมหาศาลขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะคะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเงี้ยก็สามารถนะหยิบยืมกันได้อะไรประมาณนี้อย่างนางฟ้าเนี่ยไม่เคยนะคะทรยศบุญคุณคนนะคะไม่เคยเอาเขามาเหยียบย่ำไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นยังไงนะคะเป็นคนที่ ไม่ทำร้ายคนนะเอาง่ายๆเขามีบุญคุณกับเรานิดเดียวเนี่ยเราเห็นเขามีบุญคุณเป็นล้านนะนี่คือนิสัยของนางฟ้านะคะอยากจะช่วยเหลือให้เขาแบบได้มีที่หลับที่นอนขนาดตัวเองลำบากนะสมัยก่อนเนาะตัวเองลำบากขนาดไหนเนี่ยเราก็อยากจะช่วยเหลือเขาเนี่ยให้ชีวิตเขาดีขึ้นมา อย่างน้อยเนี่ยภายภาคหน้าเราแก่ตัวไปฝากผีฝากไข้เราไม่ได้ถึงจะต้องไปอยู่กับเขาหรอกเนาะเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหยิบยืมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยสิ่งที่เราคิดก็อาจจะคิดเหมือนกันน่ะคนอายุมากมันก็จะเป็นในลักษณะนี้เขาก็ไม่คิดหรอกว่าเหตุการณ์น่ะจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ FC คิดดูแล้วกันนะเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะป่วยเขาจะเป็นอัมพฤกษ์เขาเรียกว่าอัมพฤกษ์นะคะครึ่งซีกนะคะไม่มีใครรู้ล่วงหน้า ทุกคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็น FC คนไหนก็แล้วแต่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเจ็บป่วยณเวลาไหนตอนไหน ถึงบางคนนะที่ฮ่องกงเนี่ยตรวจสุขภาพแม่งตรวจทุกเดือนทุกเดือนกลัวว่าตัวเองจะเป็นนู่นเป็นนี่นะคะผลสุดท้ายก็เป็นนะคะคนเราเนี่ยมันอยู่ที่นะคะมันอยู่ที่การกินมันอยู่ที่ อากาศถ่ายเทแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะ FC บางคนนี่ออกกำลังกายโอ้โหเป็นวักเป็นเวรผลสุดท้ายตายก่อนไอ้คนที่ไม่ออกกำลังกายก็มีนะคะ FC คิดดูเอาเองแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นเราโทษแม่นกไม่ได้ นะคะว่าแม่นกเนี่ย นะอย่างนั้นอย่างนี้หลายๆคน ก็พูดนะคะว่าแม่นกอย่างนั้นไปทุ่มเทจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่หรอกค่ะแม่นกเนี่ยเขารักยูทูบเบอร์ฝั่งจำปาดงรักยูทูบเบอร์ของลุงกับป้า นะคะเขาก็อยากจะให้นู่นให้นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะเขาก็เสียใจแหละเนาะไม่งั้นเขาก็คงไม่นั่งร้องไห้เสียใจหรอกนะถ้าเป็นเราอ่ะเราก็เสียใจนะคะ FC ว่าเราเจอคนแบบนี้ที่เราช่วยเหลือแล้วเป็นแบบนี้ แล้วคุณไม่ดูดำดูดีเขาอ่ะ คุณบอกว่าคุณจะช่วยเหลือเขาผลสุดท้ายคุณก็บอกว่าครอบครัวต้องใช้ครอบครัวต้องมาก่อนประมาณว่าครอบครัวต้องมาก่อนนะ มึงจะเป็นจะตายร้ายดียังไงก็ช่างหัวมึงอะไรประมาณเนี้ยคือบางทีเรารู้สึกว่าคุณจะใจดำเกินไปไหมคุณจะทำแบบนี้กับแม่นกจนเกินไปไหม นะ คุณโอเคคุณเอาง่ายๆนะคะ FC อย่างเมื่อคืนลุงช่างแกก็ออกมาพูดด้วยความน้อยใจเหมือนกันนะคะ คนเรามันก็ต้องมีน้อยใจบ้างแหละถูกโยงไปตรงนั้นได้ยังไง นะคะมันไม่จำเป็นต้องโยงลุงช่างเข้าไป ถูกไหมคะในเมื่อร้านนั้นน่ะแม่นกอ่ะเขาเป็นคนสร้างให้คุณ นะแล้วเงินคุณไปขายเนี่ย ถ้าเป็นคนที่แบบมีความคิดมีสมองจริงๆอ่ะคุณขายร้าน หรือว่าคุณจะไปให้แม่นกครึ่งนึงตัวเองครึ่งนึงก็ยังดีกว่าถูกไหมคะไม่ใช่ว่าคุณเอาไปใช้จนไม่เหลือสักบาทหนึ่ง ผลสุดท้ายก็คือเอามาโยนขี้ให้กับลุงช่างอีกอย่างเงี้ยคือมันก็เกินไปนะคะ FC มันคือเอาง่ายๆนะคุณทำดีมาตลอดแต่คุณทำผิดครั้งเดียวเนี่ยคุณทำลายเขาเลยนะคะคุณฆ่าชีวิตของนายช่างเลยนะคะคิดดูแล้วกันนะ FC เราไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ตำหนิเราตำหนิแค่เรื่องเดียวนี่แหละเรื่องนี้คุณไม่สมควรที่จะทำแล้วคุณไม่สมควรจะทำกับคนแก่อยู่คนหนึ่งเนี่ยที่เขากำลังป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเนี่ยคุณก็ไม่สมควรที่จะไปทำอย่างนั้น คุณออกมาทำคลิปแต่คุณก็ไม่ได้พูดอะไรเลย คุณออกมาทำคลิปคุณก็ ไม่เคยพูดถึงเงิน 10,000 บาทเลย คุณออกมาขอโทษท่านเทินอะไรประมาณเนี้ยไม่ต้องไปเรียกลุงพลว่าท่านหรอกค่ะ ลุงช่างไม่ต้องเรียกหรอกค่ะนะ ลุงช่างก็เป็นคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี้แหละ เหมือนแบบมันจะเหินห่างกันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็นั่นแหละนะ ดิฉันคิดว่าคุณสักวันคุณก็ต้องรู้นะในสิ่งที่คุณทำ คนเรานะบอกไว้ก่อนนะทำกับใครไว้เนี่ย กรรมมันมีจริงนะคะ บอกไว้ก่อนนะกรรมมันมีจริง เราทำกับใครไว้เนี่ย นะกรรมมันจะตามจริงๆนะ ถ้าเราเนี่ยรู้จักบุญคุณของคนเนี่ย มันจะดีกว่า นะคะ ถ้าเรารู้จักว่าคนคนนี้เขาไม่ได้ต้องการที่จะป่วย แต่มันเป็นการป่วยที่กระทันหันโดยที่เขาเองเนี่ยเขาก็ไม่อยากป่วยหรอกเขาก็เลยทุ่มเททุกอย่างให้กับยูทูบเบอร์ คนนู้นคนนี้ก็ได้จากเขาไปตั้งเยอะตั้งแยะ ก็ยูทูบเบอร์ท่านใดก็แล้วกันนะที่ได้จากแม่นกเนี่ยไปเนี่ยการุณานะคะมา เป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะมาช่วยกันสนับสนุนโปรหรือว่ามาช่วยเขานิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะคะอย่างเงียบเฉยกันไปนะคะยูทูบเบอร์ที่ได้จากแม่นกเยอะๆนะคะคือตอนนี้มันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วเราจะปล่อยเขาทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดายเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะ FC แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะแล้วเรื่องของนายช่างอ่ะเราขอแค่ให้มาเคลียร์เรื่องเงิน 10,000 มันก็จบแล้ว นะคุณจะไปทำกิจการคุณจะรวยร่ำมหาศาลก็แล้วแต่คุณแต่ส่วนที่สำคัญที่สุดคือฉันต้องการให้คุณมาเคลียร์เกี่ยวกับประเด็นเนี่ย 10,000 ที่เอามาใส่ร้ายลุงช่างของเราเนี่ยมันไม่แฟร์นะคะมันไม่แฟร์แล้วมันก็ไม่ถูกต้องด้วยนะอยาก ได้ยินคำพูดตรงนี้แต่คุณออกมาทำคลิปคุณบอกว่าคลิปสุดท้ายแต่คุณก็ไม่เคยพูดถึงนะคะไม่ได้พูดถึงในกรณีนี้เลยก็อยากจะให้พูดถึงบ้างนะคะเพราะว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกเลยนะมันเป็นบาปเป็นกรรมจริงๆเลยนะคะ